เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับผมตัวละคร part ที่2นะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวสารอัปเดตที่แบบ โอ้โห คือจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีคลิปปล่อยมาแล้วนะครับว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิดีโอ teaser นะครับแล้วก็มีแบบดราก้อนบอลแล้วก็มีควันออกมาโอ้โหคือแบบ ชัดมาก นะครับผมชัดมากจริงๆมันมีข่าวมาตั้งนานแล้วนะว่าจะเป็นภาค GT นะครับผมตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นแบบ ไดมะเว้ยแต่แบบโอ้โหชัดเลยพอเป็นควันดราก้อนบอลมาคือชัดครับแล้วก็ confirm นะครับจากทาง Official นะครับผมในส่วนของตัวละคร part 2นะครับก็คือซุนอะไรนะ โกจิต้าล่าง4กับพี่โอเมก้าเชนรอนโอ้โหอย่างตึงครับผมเนาะก็ confirm แน่ๆนะครับว่า2ตัวละครตัวนี้มาแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ได้ข่าวมานะครับผมนั่นก็คือตัวของ โอเมก้ารู้สึกจะเป็นในส่วนของเหรียญแดงก็คือสลับกันนะครับผมคือโอเมก้าเหรียญแดงนะครับแล้วก็โกจิต้าไปเป็นเหรียญสีเขียวนั่นเองโอ้ค่อนข้างแหวกนะครับแล้วก็จากสถิติที่เรารู้มาเนาะตัวละครเหรียญเขียวนะครับผมอย่างเช่นโกคูแบ็กเนี่ยต้องบอกว่าทำเพดานความเก่ง ไว้ดูดีเลยทีเดียวนะครับผมคือ แม่งแหมมาขนาดนี้ผมถามจริง คือเอามาดูตัวก่อน ถามว่ามาขนาดเนี้ย มันจะมีคนกดโอเมก้าเชนลอนสักกี่คนเหมือนมันมีแหละผมเชื่อว่ามันมีเว้ยแต่แบบ โอ้โหความเท่ความเฟี้ยวความแบบอลังมันก็ต้องโกจิต้าอยู่แล้วป่ะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทุ่มทุกอย่างให้กับโกจิต้าเลย part 2นี่คือตัดสินใจมากนะ ตัดสินใจได้ง่ายมากว่าเราควรจะทุ่มใครเพราะต้องบอกว่าโกคูแบ็กอะ มันเป็นตัวที่เท่นะด้วยความที่ based on มาจากโกคูบวกกับโกคูแบ็กที่ดูแบบขึมขำเท่นะครับไม่เล่นนะเอาจริงเอาจังทุกอย่างมันก็เลยดูเท่มากๆในการที่เป็นโกคูแบ็ก แต่โอเมก้าเชนลอนเนี่ยมัน ถามว่าดีไซน์เท่ไหมดีไซน์ผมว่าโอเคนะแต่แบบ ด้วย มันยังไงอ่ะมันยังเหมือนกับตอนที่ผมดูใช่ไหมมันก็เหมือนจะไม่ได้โชว์อะไรมากมันได้เหมือนโกคูแบ็กอะก็เลยรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยสำหรับผมเองนะผมรู้สึกเฉยๆนะสำหรับโอเมก้านะแต่ดีไซน์ก็โอเคแหละไม่ได้ขี้เหร่แต่แบบในเนื้อเรื่องหรืออะไรรู้สึกว่ามันก็ งั้นๆแต่โกจิต้านี่คือแบบ10เต็ม10อยู่แล้วนะครับใครที่ดูภาค GT ต้องบอกว่าเป็นตัวที่แบบโคตรเท่เลยนะครับก็ไม่ต้องบอกว่าแนะนำใครเนาะก็โกจิต้าก่อนจริงๆถ้าตัดเอานี่เราพูดเรื่องของความเท่ ความแบบ เบียวอะไรเงี้ยโกจิต้ามันกินขาดอยู่แล้วถ้าเรากลับมา พูดในเรื่องของทีม อันนี้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทีมเนี่ยต้องบอกตรงเลยว่า Shadow Dragon หรือว่า GT Boss เนี่ยค่อนข้างที่จะบัดซบมากๆครับเบื่อใช้คำนี้เลยหยาบนิดนึงนะคือแบบโอ้โห ทีม GT Boss เนี่ยหรือว่า Shadow Dragon Shadow Dragon ยังดีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะมันมีพวกโกจิต้ามีแต่แบบฮัลโหลเรายังต้องไปเล่นกับพวกพระเอกเหรอ เราอยากเล่นทีม G Full ทีมที่เป็น GT Boss และ GT Boss ตอนนี้ผมบอกตรงเลยว่าไม่อาจจะต้อง rework EZA Super EZA หลายตัวเลยนะถึงจะทำให้ทีมเนี้ยมันอยู่ใน meta ได้ เพราะต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือสภาพคือหนักมาก แล้วผมคิดว่าการมาของโอเมก้าเชนลอนนะครับ จะเป็น cat ใหม่ ผมว่าน่าจะมีอีก cat หนึ่งไม่รู้ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมี cat ใหม่ เป็น cat ใหม่ที่มารองรับการมีอยู่ของโอเมก้าเชนลอนแล้วก็ตัวอื่นที่สามารถที่จะ adapt ให้ตัวโอเมก้าเชนลอนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเล่นได้ อย่างเช่น cat ไม่รู้ละ cat ใหม่ที่อาจจะรวมตัวร้ายเก่งๆเลย แล้วก็มีในส่วนของGT Boss แล้วก็ Extreme Card ก็คือตัวร้ายอะไรหาเหวอะไรก็ยัดลงไปในทีมเนี้ย ซึ่งโกคูแบ็กอาจจะอยู่ใน cat ใหม่ของตัวนี้ก็ได้ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ คือต้องบอกว่าถ้าจะหวังพึ่งแค่ GT Boss นะไม่ไหว เพราะตัวแม่งกากมาก ส่วนโกจิต้านั้น ไม่ต้องห่วงเลยครับ คือโกจิต้าเนี่ยทีมมันพร้อมตั้งนานแล้วนะ มันรอเพียงแค่ใครสักคนครับผมใช้คำนี้เลยนะ ทีม GT Hero นะครับ หรือว่าทีมฟิวชั่นอ่ะ มันรอแค่ใครสักคนหนึ่งมาปลด limit นะครับ คือทีมโกจิต้านี่พร้อมมากนะครับ ผมมองว่าทีมนี้แม่งพร้อมตั้งแต่อีโกคู4ลิงยักษ์มาแล้ว แม่งจะทำให้ทีมนี้สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีก แล้วก็ผมว่าโกจิต้ายิ่งโกจิต้ามาเนี่ย ผมเดาว่าแม่งเก่งแหละไม่กากแน่นอน ผมมั่นใจเลยว่าโกจิต้าไม่กากแน่นอน คือมาขนาดนี้คือต้องบอกว่าตั้งแต่เกมนี้เปิดมาโกจิต้าที่แบบเป็นโกจิต้าจริงๆอ่ะ ซึ่งมันก็คงจะเป็นโกจิต้าจริงๆนะ ไม่น่าจะเป็นแบบฟิวชั่นแล้วล่ะ น่าจะเป็นโกจิต้าจริงๆ ไม่เคยมี LR ที่เป็นโกจิต้าแบบมีปะวะ ผมนึกอยู่ไม่มีนะ ที่แบบเป็นโกจิต้าแบบออกมาแบบตัวเดียวจริงๆเลยไม่ต้องฟิวชั่นหรือไม่ต้องอะไรเนี่ย รู้สึกยังไม่มีนะครับผมเนาะก็ให้มั่นใจไว้เลยครับว่า ถ้าเกิดผมผิดผมขออภัยนะ ผมก็ลืมไปแล้วว่ามันมีหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูนี่ไม่มีนะ ที่เป็นโกจิต้ามาแบบเป็นตัวๆเลยนะ แล้วก็เป็น LR ไม่มีนะ ผมก็น่าจะผมบอกเลยว่าตู้ part 2นี่ระเบิด ผมบอกแค่นี้ ผมไม่รู้อ่ะ กูจะเอาโกจิต้าให้ได้ <laughs> ผมมีวานเกือบ 2,000 เม็ดแล้ว กูต้องได้อะเอาดิ ไม่รู้อะแต่กูต้องได้โกจิต้าแน่นอนนะครับคือโอเมก้าเชนเราผมปล่อยแม่งเลยอะไม่รู้แหละโกจิต้ากูต้องได้ <laughs> โกจิต้านี่หวังไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาดูด้วยว่าถ้าตัวที่การมาของสองตัวนี้แน่นอนว่าตัวที่ EZA ในอนาคตนะเพื่อที่จะมาเป็นลูกทีมของสองตัวนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ด้วยเลยนะครับผม โอเคครับผมเรามาดูตัวละครตัวแรกที่คิดว่าแม่งน่าจะได้ EZA แบบ1,000,000% <laughs> คือแหมจะใช้ว่า1,000,000%ไม่ได้เอาเป็น 80-90% ละกันนะคือถ้าไม่ EZA อีเวนต์นี้ มึงจะ EZA อีเวนต์ไหน ถามจริงๆครับเพื่อนๆ ต้องมาแล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมคาดหวังไว้สูงมากนะ เป็นโกจิต้าอีกหนึ่งตัวนะ ที่มาเป็นโกจิต้าจริงๆเลยนะครับ ขอร้องลุงบัน ทำตัวนี้ให้ EZA เก่งๆ ความสามารถเนี่ยมันเริ่มมานะภาพคือเก่งมารอแล้วเว้ย มันเพียงแค่คุณปรับความสามารถหลายๆอย่างอะให้มันสมกับเป็นโกจิต้า อย่างเช่นลด damage ที่ได้รับลง 50% 60% มีการ์ด 4 turn อะไรก็ว่าไปใส่ความสามารถที่ควรจะเป็นนะย้ำหลายรอบที่ควรจะเป็นของโกจิต้าใส่เข้าไป คุณมีลด damage คุณมีการ์ดพอแล้วแค่นี้เก่งแล้วจริงๆนะ ตัวเนี้ยAttack Defense 250% เบิ้ลคริว่าไปนะครับ คือมันมีองค์ประกอบความเก่งมันครบอยู่แล้วเว้ย เนี่ยมันมีเคาน์เตอร์ถ้าไม่ตายด้วย ซึ่งดีอยู่แล้ว ใส่ลด damage ใส่ การ์ดออเข้าไป เก่งแล้ว ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ ขอไม่ขออะไรมากนะลุงบัน เอาให้ตัวนี้มันเก่งๆหน่อยกูขอร้อง ตัวนี้ผมรอมากนะครับ รักมากด้วยตัวนี้เท่ด้วยนะ ถ้าไม่ตายอาจจะเก่าไปนิดแต่ขอเก่งๆตัวนี้นะ จะด่าเลยนะถ้าทำไม่ดีเนี่ย ตัวนี้น่าจะได้ EZA แน่นอนนะครับผมความหวังแรกของทีมฟิวชั่น แล้วก็คนที่อยากเล่นแบบโกจิต้าเนาะตัวนี้คือแบบมันเก่งนะ แต่ด้วยความที่แบบ <laughs> นั่นแหละมันออกมาในยุคที่มันไม่ค่อยดี ออกแบบมาไม่ค่อยดีครับ ตัวแม่งเลยโคตรแบบจืดจางมากนะครับ แล้วก็ stat ค่อนข้างที่จะน้อยนะ รู้สึกว่า stat น้อยมากดูดินะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูตัวละครตัวอื่นๆบ้างนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างที่จะได้ EZA นะครับ โอเค เข้ามาดูอีกตัวหนึ่งเนาะที่ผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะได้ EZA แต่ตอนนี้เป็นตัวละครธรรมดาเนาะไม่ได้เป็นตัวตู้หรือตัวอะไรรู้สึกจะมาข้างตู้โกจิต้าเมื่อกี้แหละก็เป็นในส่วนของไอเนี่ยไอเชนลอนตัวเหลืองเนี่ยเนาะเป็นตัวดีด้วยผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่น่าจับตามองแล้วก็คิดว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ EZA สูงใช้คำนี้นะครับว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ EZA สูงคืออย่างน้อยก็ ช่วยเปิดทีม GT Boss ให้แม่งเยอะขึ้นหน่อยทำยังไงก็ได้ให้มันดูมีตัวละครเยอะหน่อยนะครับผมแต่ข้อสังเกตนะคืออยู่ Shadow Dragon ก็จริงนะครับแต่เป็นคนดีนะแต่อยู่ในแคท GT Boss เอาเข้าไป <laughs> เหมือนมันทำออกมาเพื่อซับ Shadow Dragon ซะมากกว่าก็ไม่รู้ว่าตัวละครออกมาใหม่อะอย่างในส่วนของโกจิต้าเนี่ยมันจะน่าจะ lead Shadow Dragon ละมั้งดูทรงแล้วนะครับ GT Hero อาจจะไม่ใช่เนาะอาจจะต้องให้คนอื่นนำไปแทนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้ตัวนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะได้รับการ EZA โอเคครับมาดูอีกหนึ่งตัวละครที่ผมก็มองว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับการ EZA เป็นหนึ่งในตัวละครตัวฟรีนะครับผมเนาะเป็นตัวฟรีอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถใช้แต้มนะครับผมในการแลกได้หลังจากที่เราเล่น VDUC นะครับผม Ultimate Clash Battle เนี่ยตัวนี้ก็มีลุ้นนะถ้าเกิดมัน EZA เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวฟรีผมว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้ถ้าลุงบันไม่ใจร้ายนะผมอยากให้ EZA มากเลยนะ เพื่ออะไรครับหนึ่งคือแม่งจะได้มีตัวเล่น ที่เป็น GT Boss เนี่ยเป็นตัวฟรีบ้างแล้วก็อยากทำให้มันเก่งๆหน่อยอ่ะ ขอร้องอะ GT Boss เนี่ยมึงทำให้มันเก่งไปเลยก็ได้นะเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยมีไงเพื่อนจริงๆนะผมรู้สึกไงคือมึงทำให้มันเก่งไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าตัวที่เล่นมันไม่ค่อยมีทำเก่งไปเลยนะครับตัวนี้ก็ หลบผิวแทงอะไรก็ว่าไปนะครับออกมาให้มันดีๆแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ มาต่อกันเลยครับอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าหากคุณจะต้องการที่จะ ไปให้สุด ในสายของโอเมก้าเชลอนนะมันก็เล่นโคตรทีมโอเมก้าเชลอนตัวนี้มัน EZA แล้วก็จริงแต่ผมมองว่า เราสามารถที่จะอัปเกรดโดยการเป็นซูเปอร์ EZA ให้กับตัวละครตัวนี้ไปนะครับปรับความสามารถใหม่เลยเป็นลด damage ลดอะไรก็ว่าไปมีการอใส่เข้าไปเลยครับตัวละครตัวนี้ผมว่า เอาเรื่องนะครับแล้วก็อยากให้ลุงบันอ่ะอัปเกรดทีมนี้อัปเกรดตัวนี้มันถึงเวลาแล้วที่กูจะต้องอัปเกรดตัวนี้ให้มันเป็นซูเปอร์ EZA เนาะจะทำให้ GT Boss เนี่ยมันเก่งขึ้นไปอีกนะครับผม มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายแล้วที่ผมมองว่า ให้ประมาณ 40-50% แล้วกัน40 ถึง 20 ประมาณ 40-30% น่ะคือโอกาสที่ได้ EZA เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะเนาะแต่เนื่องจากผมมองว่า ตอนนี้ทีม GT Boss อะมันไม่ค่อยไหวอะแล้วถ้าเกิดอนาคตมันจะต้องอัพทีมก็อยากให้มีสักตัวหนึ่งที่พอจะแบกได้นะครับคือผมมองเป็นซูเปอร์17ตัวเนี้ยที่มองว่าเอ้ยถ้าเกิดในรุ่นไม่ใช่ในช่วง GT Boss ใครบ้างที่ยังไม่ EZA ผมมองว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะถ้าลุงบันจะต้องการอัปเกรดทีมก็อยากให้เขาครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับการ EZA แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ย มันเป็นตัวละครสุดท้ายและที่ผมมองว่ามีสิทธิ์เนาะก็เปอร์เซ็นต์ก็เลยจะไม่เยอะแต่ก็อยากจะใส่ไว้และคิดว่ามีโอกาสให้เป็นแค่ว่าโอกาสแล้วกัน นะครับผมอาจจะน้อยมากๆเลยนะครับเพราะมันอาจจะหลุดธีมไปปักผู้ Shadow Dragon ซะหน่อยเนาะไม่ค่อยได้ เข้าเท่าไหร่แต่ก็ลองดูว่าลุงบันอ่ะ มองว่าอย่างไรมองว่าจะอัปเกรดทีมไหมหรือมองว่าไอ้เรื่องอัปเกรดทีมเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าจะจัด cat ใหม่อย่างที่ผมบอกคือจะจัด cat ที่มีโอเมก้าเชลอนเป็นผู้นำแล้วก็สามารถที่ยัดตัวเก่งๆที่เป็นพวกบอสได้อย่างเช่น เอาคือแบ็คเข้าไปได้อะไรแบบนี้เนาะก็จะปิด gap ตรงนี้ไปแทนนะครับโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตตัวละคร part 2ที่จะเข้ามานะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมถ้าเกิดผมมีการพูดจาอะไรที่ไม่ดีก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม